ส่งมอบความหวังและแรงบันดาลใจแก่ทุกคน พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า เนื่องด้วยธรรมะมหัศจรรย์ บุคคลจึงน่าเคารพ เนื่องด้วยบุคคลน่าเคารพ ดินแดนจึงสูงส่ง ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1 หน้า 1097 ปัจจุบันสมาชิกของเราในทุกแห่งหนกำลังร่วมสวนเสวนาเพื่อบอกเล่าแนวคิดพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน และนำพาสันติภาพและความสุขที่แท้จริงมายังสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ ความเพียรพยายามของพวกเขากำลังเพิ่มขบวนแถวของมิตรแห่งห้องกล้วยไม้ที่น่านับถืออย่างต่อเนื่องมั่นคง และสร้างดินแดนแห่งรัตนะอันล้ำค่าที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งแสดงถึงหลักธรรมที่ว่าสหโลกธาตุคือดินแดนแห่งแสงสว่างและสันตินิรันดร์ อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม1หน้า 91 และหน้า 95 พระนิชิเรนไดโชนิน พระพุทธแห่งสมัยธรรมปลาย ย่อมกำลังปรบมือยกย่องชมเชยพวกเราสุดหัวใจอย่างแน่นอน ท่านยังให้การรับรองกับเราด้วยว่า ความเพียรพยายามเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั้งหมดของเรา จะปลูกบุญกุศลและรากแห่งความดีไว้ในชีวิต อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม1หน้า 49 และกลายเป็นความทรงจำหนึ่งเดียวของชาตินี้บนโลกมนุษย์ ชั่วนิรันดร์ อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม1หน้า 181 เมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้าขับรถผ่าน เข้าพื้นที่อิชิงายะของกรุงโตเกียว สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำล้ำค่ามากมาย ข้าพเจ้าจะหวนรำลึกถึงช่วงเวลาในวัยยุวชน ที่ได้ร่วมต่อสู้กับอาจารย์โจเซอิโทดะ อาจารย์ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามั่นใจว่า อาจารย์โทดะจะต้องปิติยินดีอย่างที่สุด ที่เห็นว่าอิชิงายะและพื้นที่อื่นๆ ที่ท่านเคยทำงานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลล้วนเติบโตขึ้นมากเพียงใดในปัจจุบัน และมีจำนวนสมาชิกที่ยอดเยี่ยมมากมายเพียงใด ที่กำลังสานต่องานของท่านอย่างกระฉับกระเฉง เดือนพฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1951 ไม่นานหลังจากที่อาจารย์โทดะเข้ารับตำแหน่งประธานสมาคมโซคาท่านที่สอง ท่านได้ย้ายสำนักงานธุรกิจของท่านไปยังอาคารอิชิงายะ ซึ่งสูง3ชั้น ตั้งอยู่ใกล้คูน้ำชั้นนอกของปราสาทโบราณเอโดะ สำนักงานกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เซเคียวก็ถูกจัดตั้งขึ้นที่นั่น ตามมาด้วยสำนักงานสาขาของสำนักงานใหญ่สมาคมโซคา และที่นี่ยังเป็นที่บรรยายทุกเช้าของมหาวิทยาลัยโทดะอีกด้วย นอกจากนี้ อาจารย์โทดะยังให้คำชี้นำประจำวันและสนับสนุนสมาชิกจากห้องในอาคารหลังนี้ โดยส่งเสริมกำลังใจอย่างสุดหัวใจแก่สมาชิกที่เดินทางมาพบท่านด้วยปัญหาเร่งด่วนนานาประการ ท่านจะกล่าวกับสมาชิกเหล่านั้นว่า หากคุณปฏิบัติศรัทธาในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินแล้ว คุณจะมีความสุขได้อย่างแน่นอน จงก้าวหน้าด้วยจิตใจของแชมเปี้ยน จงดำเนินชีวิตด้วยความภาคภูมิใจในฐานะสมาชิกผู้ทรงเกียรติของสมาคมโซคา หลังจากได้รับกำลังใจจากอาจารย์โทดะแล้ว สมาชิกทุกคนจะกลับบ้านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ราวกับพวกเขาได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ปัญหาของพวกเขาไม่ได้หายไปไหน แต่ความกล้าหาญและความหวังที่พวกเขาได้รับทำให้พวกเขาเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาด้วยความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ ว่าพวกเขาคือตัวตนของพลังที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ของธรรมมหัศจรรย์ สมาคมโซคาเป็นหนึ่งเดียวด้วยสายสัมพันธ์แห่งอาจารย์กับศิษย์ เป็นการชุมนุมของโพธิสัตว์จากพื้นโลก ในฐานะแชมเปี้ยนที่น่าภาคภูมิใจแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาล ผู้เปลี่ยนชะตากรรมเป็นภาระหน้าที่ มาขยายเครือข่ายแห่งการอุทิศตนเพื่อความสุขและสันติภาพต่อไป ในสถานที่ที่เราเลือกจะทำให้ปณิธานของตนบรรลุผลสำเร็จกันเถิด เมื่อครั้งที่ข้าพเจ้าทำงานให้อาจารย์โทดะที่อาคารอิชิงายะ ข้าพเจ้าจะทักทายทุกคนด้วยพลังความสดใสของยุวชนเสมอ ข้าพเจ้าปฏิสัมพันธ์ด้วยความจริงใจและจิตใจที่เปิดกว้างกับผู้คนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ก็ตาม ข้าพเจ้าสานมิตรภาพกับพนักงานต้อนรับของอาคาร เจ้าของและพนักงานของร้านอาหารที่อยู่ถัดไป2ตึก รวมถึงคนขายไม้กระถางด้านนอกอาคาร ซึ่งในที่สุดพวกเขาเหล่านั้นก็มีความเข้าใจ และให้การขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อกิจกรรมของสมาคมโซคา สัทธรรมปุณฑริกสูตรกล่าวว่า เมล็ดพุทธะงอกได้ด้วยปัจจัย สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่2 หน้า 65 การสนทนาที่ดำเนินไปโดยสมาชิกฝ่ายยุวชนของเราในปัจจุบันกำลังสร้างเหตุปัจจัยสำหรับการเบ่งบานในอนาคตอันรุ่งโรจน์ ข้าพเจ้าแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นภาพนั้น วันที่ 14 เมษายน ปีคริสตศักราช 1960 คือวันที่ข้าพเจ้าตัดสินใจตอบรับคำขอร้องหลายต่อหลายครั้งให้รับตำแหน่งประธานสมาคมโซคาคนที่ 3 ข้าพเจ้าตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะได้ตอบแทนบุญคุณต่ออาจารย์ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าในฐานะลูกศิษย์โดยตรงของท่าน และร่วมกับสมาชิกของเราสืบสานการต่อสู้เพื่อกำเนิดทิศทางของประวัติศาสตร์ทั้งในประเทศญี่ปุ่นและทั่วโลก ล่วงเลยมาเกือบ 6 ทศวรรษแล้ว ขณะที่เรากำลังมุ่งสู่วันที่ 3 พฤษภาคม วันแห่งสมาคมโซคาอีกครั้ง มาทำให้ทุกคนรอบตัวกลายเป็นพันธมิตรของเรา มอบความหวังและแรงบันดาลใจแก่ทุกคนอย่างอบอุ่น และทำให้บทเพลงแห่งชัยชนะอันรุ่งโรจน์ของเรา ดังก้องกังวานกว้างไกลต่อไป จากหนังสือพิมพ์เซเคียว ฉบับวันที่ 13 เมษายน ปีคริสตศักราช 2019 daimoku แห่งเสียงคำรามของราชสีห์ การปฏิบัติที่มุ่งสู่ความสุขและมีชัยชนะขั้นรากฐาน อาจารย์อิเคดะกล่าวถึงพลังของหนึ่งขณะจิต ในส่วนลึกของชีวิตเรา ซึ่งสามารถเปลี่ยนความยากลำบากใดๆ ให้เป็นความสงบสุขและสบาย โดยอ้างอิงสภาพชีวิตของพระนิชิเรนไดโชนินที่เผชิญความยากลำบากและการบีฑาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งถูกเนรเทศถึงสองครั้ง ลูกศิษย์บางคนจึงเกิดความสงสัยว่า ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดนี้ จะพบกับความสงบสุขและสบายได้อย่างไรกัน แต่พระนิชิเรนไดโชนินยืนยันว่า แท้จริงแล้ว ความยากลำบากทั้งปวงก็คือความสงบสุขและสบาย อ้างอิงบันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษ หน้า 115 ดังที่กล่าวอยู่ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา ความยากลำบากเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง สิ่งสำคัญคือเราจะเปลี่ยนความยากลำบากจากพิษเป็นยา แล้วใช้เป็นพลังขับเคลื่อน เพื่อการเจริญเติบโต และก้าวหน้าที่สดใสได้อย่างไร ไม่มีเหตุผลที่จะรู้สึกกังวล หรือโศกเศร้าเสียใจในยามที่พายุอันเกรี้ยวกราดแห่งความทุกข์ยากถาโถมเข้ามา หากมีหนึ่งขณะจิตที่เข้มแข็งที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เป็นลมหนุน แล้วเราย่อมสามารถเปิดเส้นทางไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน จากหนังสือชุด ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ ตอนที่ 1 ความสุข หน้า 146 ถึง 147